สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ ปิดตาโพแก้วนะครับของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี 2522 นะครับ จัดสร้างโดยหนังสือพิมพ์ลานโพนะครับ โดยนายช่างประหยัดนะครับละออพันสกุลนะครับผม นี่เป็นรูปแบบพระปิดตาที่มีขนาดเล็กนะครับ นี่แต่ ความคมชัดนี่จะมีความคมชัดมากเลยนะครับ เป็นการ ด้วยกรรมวิธีหล่อฉีดนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านล่างนะครับด้านล่างจะต่อโค้ดไว้2อัน2ตัวแบบนี้นะครับ นี่ ก็จบที่โค้ดนะครับจะมีความชัดเจนมากที่สุดนะครับ นี่เท่าที่พบเห็นนะครับรุ่นนี้ก็จัดสร้างด้วยกัน3เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อนวโลหะบ้านเชียงนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับผม จัดสร้างอย่างละ100องค์นะครับ แล้วก็มีบางส่วนมอบให้หลวงพ่อขวัญวัดท้องอ่าวนะครับในส่วนของหลวงพ่อขวัญก็จะต่อโค้ดคำว่าขวัญนะครับ นี่คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับพระปิดตานะครับ ถ้ามีขนาดเล็กนะครับฐานก็ประมาณ 0.8 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงก็ประมาณ 1.2 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม นี่ดูร่องมือนะครับมีความคมชัดลึกนะครับ นี่ ร่องมือชัดเจนนะครับ ผิวพรรณนะครับเรียบตึงเลยนะครับหล่อฉีดนะครับ นี่ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีขีดเป็นลักษณะ แบ่งให้เป็น2ขีดแบบนี้นะครับ นี่ส่วนแต่ละชั้นก็มีความคมชัดนะครับ นี่ร่องมือปิดตาลึกเลยนะครับ นี่ร่องในมือนี้นะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็ผิวพรรณก็จะเรียบตึงเลยนะครับ แต่มีร่องรอยความขรุขระนะครับผม ในส่วนของผ้าหล่อนะครับเป็นธรรมชาติของผ้าหล่อนะครับ นี่แบ่งให้ชัดเจนเป็น3ส่วนชัดๆนะครับ นี่ในร่องส่วนแบ่งแต่ละชั้นก็มีความชัดเจนนะครับลึกพอสมควรเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับผมทีนี้ ด้านข้างก็จะพบร่องรอยการประกบนะครับ นี่ ดูให้ดีนะครับจะพบร่องรอยการประกบอยู่นะครับ อย่างนี้ก็มีการแต่งตะไบเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับในชิ้นงานนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งนี้จะเห็นร่องรอยชัดเจนนะครับ นี่ นะครับถ้าดูจากด้านข้างนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับผม นี่โค้ดชัดๆนะครับด้านล่างในส่วนของ หลวงพ่อสงฆ์จะตอกโค้ดไว้ลักษณะนี้นะครับมีทั้งตอกโค้ด1ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ2ตัวถ้าที่พบเห็นก็จะพบเห็นในเนื้อตะกั่วนะครับตอก2ตัวนะครับ ส่วนเนื้อนวโลหะบ้านเชียงนี่จะตอกตัวเดียวนะครับผม นี่พระมีขนาดเล็กนะครับแต่ว่าออกแบบได้ มีความสวยงามมากนะครับ นี่ตามประวัตินะครับปิดตาโพแก้วนะครับ ก็จัดสร้างด้วยกัน3เนื้อนะครับก็คือเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อ นวโลหะผสมบ้านเชียงนะครับ ก็เนื้อตะกั่วก็คือองค์นี้นะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับก็ได้รับการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็มีเกจิที่ร่วมปลุกเสกคือหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ หลวงพ่อขวัญวัดท้องอ่าวนะครับหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ พระอาจารย์แอบนะครับ หาดใหญ่นะครับ หลวงพ่อจ้อยวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะครับ พระท่านคลิ้งวัดถลุงทองนะครับ พระท่านแก่นวัดทุ่งหล่อนะครับ พระท่านจันทร์นะครับวัดทุ่งเฟือหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมปลี หลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดหนองตะพงนะครับ พระอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมนะครับผม นี่สร้างน้อยหายากนะครับพิธีการปลุกเสกก็ มีความยิ่งใหญ่นะครับเกจิดังในยุคนั้นก็ร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ก็สวยๆก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับผม นี่สร้างน้อยหายากนะครับ จบที่โค้ดนะครับมีทั้งต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้ แต่ ก็ สร้างน้อยหายากสมราคานะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ